ฟันแทงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้าฟันไม่เข้าฟันแทงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้าคงกระพันชาตรีจงอยู่ที่มึง
อ๋อ อ๋อจาน จานสักขนาดนี้นี่ คงกระพันแน่นะ
แน่สิวะ เดี๋ยวข้าจะพิสูจน์ให้เองดู ครบ
ครับ นี่ครับอาจารย์
รับผมแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับอาจารย์
ดาว แกว่าไอ้ตุ่นเนี่ย มันสักยันต์ไปตีกับใครวะศัตรูมันก็ไม่มีนะเว้ย
โอ้ยก็เมียมันไงโอ้ยดุยังกับหมา ตีมันทุกวัน
มา พร้อมนะ
ครับครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ยังไม่พอ
โอ้เข้าเข้ากูเข้าแน่เข้าแล้วโอ้
มันจะเข้าตรงไหนวะฮะจับดูดิ
โอ้ โอ้จริงด้วยครับโอ้ สุดยอดเลยครับจารย์แบบนี้อาวุธอะไรก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนสิวะ
ขอบคุณมากครับจารย์ แบบเนี้ยกูก็ไม่ต้องกลัวใครหน้าไหนแล้วโดยเฉพาะมึงอีเอ เมียปากหมา
อืม โชคดีนะพ่อหนุ่ม
ว้าว
โอ้โหไอ้ต้น มึงหายหัวไปไหนมาฮะกูเรียกมึงจนปากจะฉีกถึงรูหูอยู่แล้วเนี่ยฮะ เย็นนี้มึงไม่ต้องกินข้าวเย็นเลยนะไปไปกวาดบ้านถูบ้านกรอกน้ำเช็ดกระจกเช็ดฝ้าลงไป
ไม่ วันนี้ผัวอย่างกูจะมาประกาศเอกราช แล้วกูจะไม่ซักผ้ากูจะไม่ถูพื้นไม่เช็ดกระจกเช็ดฝ้า กูจะไม่ซักชั้นในของมึงให้มันขึ้นลากูจะไม่กรอกน้ำและกูจะไม่เป็นขี้ข้า
เออเอาไงก็ลองดูมึงอย่าลืมนะว่าเงินมึงอยู่กับกูมึงไปเลยนะแต่เงินมึงกูยึดไว้หมดกูจะเอาไปอัพไซส์นมเอาให้สวยหมดจดเลยแหม มึงมาทำขึ้นเสียงมึงกล้ามากนะหรือมึงอยากขึ้นเขียงอะ
มึงก็เอาดิ มึงคิดว่ากูกลัวมึงนักเหรอ กูไปสักมา สักอยู่ยงคงกระพันกับอาจารย์แป๊ะ <laughs> นี่มีดอันใหญ่เท่านี้ยังทำอะไรกูไม่ได้เลยมึงคิดว่ามีดมึงอันเท่านี้ทำอะไรกูได้เหรอมามึงมา
มึงท้ากูเองนะไอ้ตุ่น มึง
จาน จาน จาน
ว่าไง
เฮ้ยอาจารย์บอกว่า สักแล้วจะ อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าเลยครับ เมื่อกี้ ผมไปด่าเมียมามันจ้วงผมเสียยับเลยครับ
โอ้โห ว่าแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย อ๋อก็ เอ็งสักแต่ข้างหลังไงข้างหน้าไม่ได้สักเออ
แล้วทำไมอาจารย์ไม่บอกผมตั้งแต่แรกครับ อัดสักข้างหน้าเลยครับ
เออเดี๋ยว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  เขาว่าเอ็งพับเอ็งเอ็งไปหาหมอก่อนไป
ไม่อะสักเลยครับสักเลย
อาจารย์ อาจารย์ครับผมรับมีดไว้หลายเล่มหลอกคนได้อีกเยอะเลยครับ
โอ้โหไอ้นี่ก็เข้ามาจังหวะนรกจริงๆ โอ้ย
จาน จาน
ยืนอะไรอยู่แล้วพามันไปหาหมอดิ
ครับครับ
โอ้ยเฮ้ย